สวัสดีครับ ผมนายกรกฎบุญเพ็งครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทอัมพลฟู้ดแมนูแฟคเจอริ่งในแผนก operate นะครับ หรือช่างควบคุมเครื่องจักรทำงานอัตโนมัตินั่นเอง และในขณะเดียวกันอ่ะผมก็กำลังศึกษาอยู่ในวิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะครับ ในสาขาเทคโนโลยี Electronics ภาคต่อเนื่องนะครับ ในวันอาทิตย์ด้วย โดยผมนะมีความสนใจในด้านระบบควบคุมอัตโนมัติ และเทคโนโลยี Electronics อยู่แล้วนะครับ โดยภาควิชาที่ผมกำลังศึกษาอยู่เนี่ยมุ่งเน้นการเตรียมพร้อมนักศึกษาสู่ยุคดิจิทัลนะครับ โดยเน้นปฏิบัติงานจริง เป็นหัวใจสำคัญนะครับ หลักสูตรของเราเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่พื้นฐานของ Electronics ไมโครคอนโทรลเลอร์ไปจนถึงระบบชั้นสูงอย่าง IoT และระบบ automation อัจฉริยะนะครับ นักศึกษาของเราเนี่ยได้ทำรับโอกาสในการทำโปรเจกต์นะครับ เพื่อฝึกฝนการคิดเชิงระบบ และการทำงานเป็นทีม และการประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ เข้ามาในกระบวนการเรียนรู้ทำให้มีเพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยใหม่นะครับสำหรับประสบการณ์ส่วนตัวผมมีความสนใจในด้าน Electronics และโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์และระบบควบคุมอัตโนมัติอยู่แล้ว รวมถึงและผมได้ศึกษาเกี่ยวกับโปรเจกต์ IoT และติดตามสถานะอุปกรณ์อื่นผ่านระบบอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ ภาควิชาของเราอะจึงที่ศึกษาอยู่เนี่ยจึงเป็นแหล่งบ่มเพาะบุคลากรคุณภาพ ทางด้านสายงาน Electronics ช่างควบคุมระบบอัตโนมัติ และช่าง IoT Smart Factory นะครับ การวางระบบ AI ในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่เป็นพื้นฐานสำคัญการนำไปสู่ยุค การนำไปประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เช่น ยานยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสมาแรง ได้อย่างยั่งยืนในอนาคตครับ หากท่านใดสนใจสายงานเทคโนโลยี Electronics หรือการคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมแห่งอนาคตนะครับ ผมขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ภาควิชาเทคโนโลยี Electronics ต่อเนื่องของเรา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ